สวัสดีครับ วันนี้เราเพื่อนช่างทั้งหลายนะครับ ต้องขออนุญาตนิดนึง มาแชร์ประสบการณ์ในการซ่อม เครื่องซักผ้านะครับ sumsung รุ่น สิบเอ็ด กิโล วันนี้เราจะมาดูสินผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ คืออุปกรณ์ร่วมตัวนี้ว่า เขาเรียกว่ามอเตอร์เดน เสีย หรือใช้ได้นะครับ ในการตรวจเช็คนั้นเรามีอยู่สองอย่างสองประการในระบบช่างแบบง่ายๆนะครับ ก็คือ อันแรกก็คือเราใช้มัลติมิเตอร์นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่ามัลติมิเตอร์ ข้อที่สองก็คือเราใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าต่อกระแสไฟเข้าไปในอุปกรณ์ร่วมนะครับ แล้วดูลักษณะการทำงานของเขาว่าเขาใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ อ่าทีนี้ผมจะมาให้ดูว่า อุปกรณ์ร่วมคือมอเตอร์เดนตัวไหน ตัวไหนที่มันใช้ได้กับใช้ไม่ได้นะครับอ่า ตอนนี้เรามาดู การต่อกระแสไฟก่อนนะครับ เพื่อนๆช่างก็ เสียบปลั๊กเข้าไปตามรูที่แจ็คเสียบเลยนะครับ อ่าสลับของที่ดี ชิ้นงานที่ดีนะครับ ชิ้นงานที่ดีนี่เราจะเห็นว่า ในขณะที่เราต่อกระแสไฟและเปิดสวิตช์นะครับ มอเตอร์เดนก็จะเริ่มทำงานและดึง วาล์วน้ำนะครับ ชิดเข้ามากับตัวมอเตอร์เดนดูนะครับดูนะครับอ่ามาแล้วครับ มันจะดึงเข้าไปแล้วครับเห็นไหมครับเพื่อนช่างเห็นไหมครับ อ่านี่คือมอเตอร์เดนที่ดีนะครับ ส่วนมอเตอร์เดนที่ใช้งานไม่ได้นะครับใช้งานไม่ได้ก็คือว่า เสียนะครับมันก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดแป๊บหนึ่งก่อน แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่าอย่า อืมนะครับทีนี้เรามาดูของที่ใช้ชิ้นงานที่ ทดสอบดูนะครับว่าใช้ได้เออใช้ไม่ได้นะครับมันก็จะมีข้อแตกต่างอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือของดีนะครับ ส่วนนี้คือของที่ใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมต่อแป๊บหนึ่งให้ดูชัดๆนะครับ เราจะต่อสายอุปกรณ์ เข้าไปนะครับว่าสายไฟเรา ต่อเข้าไปที่ตัวตัวปลั๊กเลยนะครับ ตัวที่ปลั๊กตัวที่อุปกรณ์ร่วมนะครับหลังจากนั้นเราก็จะ เสียบปลั๊กดูนะครับแต่เห็นว่ามอเตอร์เดนนั้น ไม่ทำงาน นะครับ จะอยู่นิ่งเลยครับนี่ครับเราเปิดไฟแล้วนะครับนี่เราเปิดสวิตช์แล้วนะครับ ที่ตรงนี้ที่ลูก ตอนนี้เราเปิดสวิตช์ไฟเพื่อจะเดินเข้ากระแสเข้าแล้วนะครับปรากฏว่ามอเตอร์เดนเนี่ย มอตัวมอเตอร์ทำงานครับแต่ว่า กลไกข้างในไม่สามารถที่จะดึง วาล์วตัวนี้นะครับอุปกรณ์ร่วมกับวาล์วตัวนี้ไปเปิดน้ำทิ้งนะครับ ทำให้ ช่างบางคนอาจจะหลงทางคิดว่ามอเตอร์ทำงานนะครับ อ่า โอเคนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับอย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ